พระคาถาหลวงปู่เผือก ปกป้องคุ้มครอง ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เสริมสิริมงคลชีวิต มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง พระคาถาศักดิ์สิทธิ์จากหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย ทั้งจากภูตผีวิญญาณร้ายและพลังงานที่ไม่ดี ที่อาจส่งผลกระทบต่อชีวิต ช่วยดึงดูดสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิต มีโชคลาภและโอกาสดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ช่วยขจัดความทุกข์ทางใจ และนำทางชีวิตให้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างราบรื่น ช่วยเสริมโชคลาภและเสน่ห์เมตตามหานิยม
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา9 รอบ พุทธอาราธนา ธรรมอาราธนา สังฆอาราธนา ข้าขออาราธนาพระวุฒิธรรมเจ้า เสด็จมาปกเกล้าปกกระหม่อมของข้า พระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง นิพพานวารัง อุทธังอัตโธ อุทธังอัตโธ พุทธอาราธนา ธรรมอาราธนา สังฆอาราธนา ข้าขออาราธนาพระวุฒิธรรมเจ้า เสด็จมาปกเกล้าปกกระหม่อมของข้า พระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง นิพพานวารัง อุทธังอัตโธ อุทธังอัตโธ พุทธอาราธนา ธรรมอาราธนา สังฆอาราธนา ข้าขออาราธนาพระวุฒิธรรมเจ้า เสด็จมาปกเกล้าปกกระหม่อมของข้า พระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง นิพพานวารัง อุทธังอัตโธ อุทธังอัตโธ พุทธอาราธนา ธรรมอาราธนา สังฆอาราธนา ข้าขออาราธนาพระวุฒิธรรมเจ้า เสด็จมาปกเกล้าปกกระหม่อมของข้า พระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง นิพพานวารัง อุทธังอัตโธ อุทธังอัตโธ พุทธอาราธนา ธรรมอาราธนา สังฆอาราธนา ข้าขออาราธนาพระวุฒิธรรมเจ้า เสด็จมาปกเกล้าปกกระหม่อมของข้า พระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง นิพพานวารัง อุทธังอัตโธ อุทธังอัตโธ พุทธอาราธนา ธรรมอาราธนา สังฆอาราธนา ข้าขออาราธนาพระวุฒิธรรมเจ้า เสด็จมาปกเกล้าปกกระหม่อมของข้า พระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง นิพพานวารัง อุทธังอัตโธ อุทธังอัตโธ พุทธอาราธนา ธรรมอาราธนา สังฆอาราธนา ข้าขออาราธนาพระวุฒิธรรมเจ้า เสด็จมาปกเกล้าปกกระหม่อมของข้า พระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง นิพพานวารัง อุทธังอัตโธ อุทธังอัตโธ พุทธอาราธนา ธรรมอาราธนา สังฆอาราธนา ข้าขออาราธนาพระวุฒิธรรมเจ้า เสด็จมาปกเกล้าปกกระหม่อมของข้า พระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง นิพพานวารัง อุทธังอัตโธ อุทธังอัตโธ พุทธอาราธนา ธรรมอาราธนา สังฆอาราธนา ข้าขออาราธนาพระวุฒิธรรมเจ้า เสด็จมาปกเกล้าปกกระหม่อมของข้า พระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง นิพพานวารัง อุทธังอัตโธ อุทธังอัตโธ หลวงปู่เผือกเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาบารมีและพุทธคุณ โดยเฉพาะในด้านการปกป้องคุ้มครอง ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย นำความสุขความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้ศรัทธา เมื่อสวดภาวนาพระคาถาของหลวงปู่เผือกเป็นประจำ จะช่วยส่งเสริมให้ผู้สวดบังเกิดความสงบสุขและโชคดีในชีวิต ช่วยขจัดอุปสรรคและความทุกข์โศก มีโชคลาภ ทำมาค้าขายรุ่งเรือง และมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง